เออ
จงตั้งใจ คำสั่ง ของครู และวิทยา อย่าง่วง จงตั้งใจ จงตั้งใจ เยี่ยมเลยครับตบมือตัวเองสองครั้ง การทำงานต่อต้านยาเสพติดนั้นบางครั้งเราไม่ต้องเป็นพูดแต่เราใช้ลักษณะพฤติกรรมการทำ ไม่นิ่งเฉยไม่สนใจไม่ไปร่วม คนติดยาเสพติดนั้นเรื่องอะไรจะไป ไปปุ๊บก็หาว่าเราไปร่วมเพราะฉะนั้นนิ่งเฉย ไม่ร่วม นี่คือเรียกว่า
ดัง
อย่าง่วง จงตั้งใจ จงตั้งใจ
เออ
เยี่ยมมากตบมือเองสองครั้ง เวอร์ชันแรกการสื่อสารในการใช้วจนภาษาคือการพูดสื่อความหมายง่ายๆเวอร์ชันที่สองเราจะใช้อวจนภาษาคือการใช้สัญญาณใช้เสียงเห็นไหมครับในการดำรงชีวิตนั้นเราสามารถใช้ได้สองลักษณะในการสื่อสารภาษาเพื่อการสื่อสารนั้นมีความหมายในยะขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่ใช้อยู่เวอร์ชันสองให้ตบมือเดียวเพราะว่านั่งตัวก็แม่ อย่างเดียวนะครับไม่ต้องพูดเลยนะเวอร์ชันสองใช้อวจนภาษาเมื่อพร้อมแล้ว นั่งตัว
ยกมือ
โอ้โหสื่อสารล้มมือล้มเหลวหมดเลย
ดังๆหน่อยดังๆนะครับ
จะไปซุ่มจับยาเสพติดแล้วเสียงไม่ดังพอพลังไม่พอที่จะต่อต้านได้ยังไงวันที่6ผลพรุ่งนี้ ต้องเสียงต้องดังต้องกระหึ่มเหมือนกองทัพสมัยโบราณเห็นไหมตีของ สีตีของร้องเป่าวิ่งธงนำหน้าม้าวิ่งตามหลังมันต้องขนาดนั้น